สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงาน กสทช
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน สองทุ่มทางช่อง Spring News แบบนี้กับเฟื่องลดาสรานีค่ะ มาดูกันที่ยักษ์ใหญ่แห่งวงการไอทีนะคะ Google นั่นเอง ปัจจุบันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีกิจการแผ่ขยายไปมากมายจนแทบจะครองโลกแล้วก็ว่าได้ แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยสองผู้ก่อตั้งเคยมีความคิดจะขาย Google สองผู้ก่อตั้ง Google ค่ะ Larry Page และ Sergey Brin เผยเบื้องหลังประวัติศาสตร์ Google ในช่วงแรก ที่พวกเขาเคยเกือบตัดสินใจขายระบบ PageRank ที่เป็นหัวใจสำคัญของ Google Search Engine ให้กับเว็บ portal ชื่อดังในสมัยนั้นอย่าง Excite ในราคาแค่ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ โชคดีนะคะที่ Larry Page และ Sergey Brin ลังเลเรื่องราคา จนในที่สุดก็ตัดสินใจขึ้นราคาเป็นหนึ่งล้านหกแสนดอลลาร์ทำให้ Excite ขอผ่านไปในที่สุดค่ะ ลองคิดดูสิคะถ้าวันนั้นขายไปนะคะ Larry Page เปิดเผยว่าเขาคงเอาเงินที่ขายไปซื้อบ้านใหม่ ซึ่งบ้านก็คงไม่ใหญ่เท่าบ้านเขาในปัจจุบันนี้ ส่วนเซอร์เกย์บรินค่ะคงนั่งทำงานในตึกของตัวเองเงียบๆที่ไหนสักแห่งหนึ่งอย่างเงียบเหงา และเราทุกคนก็คงไม่มี Google ให้ใช้กันแน่ๆแม่เกือบไปแล้วนะคะ ไปที่ไฮไลท์ต่อไปดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าธุรกิจตั้งไข่ที่เกิดจากการที่เรามีไอเดีย แล้วก็ไประดมทุนจากเพื่อนร่วมโลกผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมากมายเหลือเกินค่ะในยุคปัจจุบัน ล่าสุดมีการจัดอันดับนะคะ World Startup Report ห้าสิบ ประเทศที่มีธุรกิจสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีมากที่สุด และแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยติดอันดับที่ สามสิบหก ค่ะ ข้อมูลจากการรายงานผลสำรวจผู้ก่อตั้งกิจการโลกหรือ World Startup Report ซึ่งก็จัด ห้าสิบ อันดับประเทศที่มีการสร้างกิจการด้านเทคโนโลยีในประเทศจนเติบโต และมีมูลค่ามากที่สุดในโลก ปรากฏว่าประเทศไทยของเราค่ะ ติดอันดับกับเขาด้วย โดยบริษัทเทคโนโลยีมูลค่าสูงที่สุดในสหรัฐนะคะก็คือ Google ค่ะ อันดับสองได้แก่ Amazon และอันดับสามคือ Facebook ค่ะ มูลค่าของทั้ง สาม บริษัทนี้นะคะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่มีมูลค่าบริษัท ไอ ที สูงที่สุดในโลก นำหน้าจีนอันดับสองคือ Alibaba Tencent และไป่ตู้นั่นเองค่ะ ส่วนประเทศไทยนะมาในอันดับที่ สามสิบหก บริษัท ไอ ที อันดับหนึ่งของไทยคือ Asiasoft ค่ะ มูลค่าตลาด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ รองลงมาค่ะคือ Agoda มูลค่าตลาด เจ็ดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับที่ สาม ก็คือ Ookbee e-book นั่นเองค่ะ มูลค่า เจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ปิดท้ายไฮไลท์กันดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าผู้หญิงปัจจุบันนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแม่บ้านปกติอีกต่อไป เพราะว่าล่าสุดค่ะเราสามารถ mix and match ชีวิตแม่บ้านกับการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ แอปนี้เลยค่ะ แม่บ้านทุกคนต้องมี Home Maintenance by Brightness นะคะคือแอปที่จะคอยช่วยคุณแม่บ้านจดจำสิ่งต่างๆ ที่ต้องทำความสะอาดในบ้านแต่ละวัน ถามว่าแอปนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ บอกง่ายๆเลย คุณจำได้ไหมคะว่าไส้กรองแอร์ที่บ้านคุณเป่าฝุ่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คอมเพรสเซอร์แอร์ต้องล้างและเติมน้ำยาวันไหน หรือต้องทำความสะอาดคอยล์เย็นของตู้เย็นเมื่อไหร่ เห็นไหมคะว่ามีเครื่องใช้ต่างๆ ในบ้านหลายชิ้นนะคะที่มีช่วงเวลาที่ต้องบำรุงรักษา และเรื่องเหล่านี้ค่ะยากที่จะจดจำให้แอป Home Maintenance จาก Brightness ช่วยคุณเถอะค่ะ โดยต้องยอมกรอกข้อมูลในบ้านของคุณ เพื่อให้แอปรู้จักก่อนในครั้งแรก หลังจากนั้นก็สบายแล้วค่ะ แอปมันจะคอยเตือนคุณเองว่าอะไรต้องบำรุงรักษาเมื่อไหร่ ทีนี้ชีวิตง่ายเลย Brightness นะคะ ลองไปโหลดกันดูค่ะ รับรองช่วยชีวิตคุณได้อีกเยอะเลยละค่ะ และทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวนะคะ จะมาไฮไลท์ให้คุณได้ติดตามกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ แต่ถ้าอยากติดตามข่าวสารไอทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คลิกไปเลยเว็บไซต์ของเรา แบไต๋ ดอท คอม หรือว่าจะเข้าผ่านทางสมาร์ทโฟนของคุณก็ได้นะคะ แอปพลิเคชัน แบไต๋ ไฮเทค ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS Android และก็ Windows Phone ค่ะสำหรับวันนี้เฟื่องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย